นี่มาถึงคำว่ากามฉันทะ กามฉันทะ โดยตัวหนังสือก็แปลว่าความพอใจในกาม เป็นความพอใจตั้งแต่ขนาดเบาๆไปถึงขนาดหนักเต็มที่ ฉันทะแปลว่าพอใจ ถ้าเป็นไปอย่างรุนแรงก็เกิด กิเลสอย่างอื่นสืบต่อไป เป็นกามนันทิ หรือเป็นกามตัณหากาที่มันรุนแรงต่อไป แต่ที่รบกวนอยู่เสมอมิได้ขาดนี่ เป็นกามฉันทะในลักษณะของนิวรณ์ คือไม่ถึงขนาดรุนแรง ในทาง กิริยาอาการหรือน้ำหนักแต่มันรุนแรงในทางที่มันรบกวนอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ก็เรียกว่านิวรณ์ เมื่อจิต ปราศจากนิวรณ์ เป็นกามฉันทะเป็นต้น ก็เป็นจิตที่ ไม่ถูกรบกวน หรือโปร่งสบาย ที่ที่มารบกวนนี่ก็เรียกว่านิวรณ์ แปลว่าเครื่องกั้น กามฉันทะคือ มันมันมีความรู้สึกที่จะตกลงไปในทางกามเรื่อยนี่ มันเกิดเป็นเครื่องกั้น คือกั้นจิตไม่ให้โปร่งไม่ให้สบาย นับตั้งแต่จนกระทั่งกั้นไม่ให้เป็นสมาธิ ไม่ให้บรรลุ คุณธรรมที่สูงขึ้นไป ถ้าเข้าใจ ได้ดีในข้อที่ว่าเมื่อกามฉันทะเกิดแล้วจิตเป็นอย่างไร ก็จะเข้าใจคำว่านิวรณ์ได้ดี อย่าเอาแต่ตัวหนังสือ ต้องเอาตัวจริงๆที่รู้สึกหรือเกิดอยู่ในใจว่ามันกั้นอะไรบ้าง เช่นมันทำให้มืด ให้มัว ให้ ลำบากใจอะไรต่างๆ ไม่เกิดความพักผ่อนไม่เกิดความ โล่งใจอะไร ก็เรียกว่ากามฉันทะเป็นนิวรณ์ทั้งนั้น ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากามธาตุ กามธาตุ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะตรัส เรื่องธาตุ ที่ล้ำลึก ท่านได้ตรัสเรื่องธาตุไว้ใน ลักษณะที่ แปลกจากที่เราได้ยิน เราได้ยินกันแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เดี๋ยวนี้ท่านตรัสกว้างรวบหมดไปกว่านั้นว่า กามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุนิโรธธาตุเป็นสี่ธาตุ กามธาตุเป็นธาตุหนึ่งในสี่ธาตุเหล่านั้น ตัวหนังสือก็แปลว่า ธาตุกาม หรือธาตุที่เป็นไปเพื่อกาม หรือธาตุ เป็นที่ตั้งแห่งกาม ถ้าว่าธาตุนี้ได้โอกาสปรุงแต่งเกิดขึ้น ผสมในใจแล้ว ใจหรือจิตนั่นก็จะแล่น ไปสู่กาม มันมีกิริยาอาการเป็นกาม ขึ้นมาทันที จิตนั่นก็ คล้ายไปในทางกาม หรือจะพูดว่าเมื่อกำลังหลงไหลอยู่ในกามนั่นน่ะคือเป็นขณะที่กามธาตุ กำลังเกิดขึ้นเต็มที่ ปรุงแต่งอยู่อย่างเต็มที่ นี่ก็เป็นไปมาก ในหมู่คนธรรมดา ปรุงใจสัตว์ ในลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้ได้ชื่อว่ากามาวจร คือใจที่ดีแต่จะแล่นไปในทางกามเท่านั้นทำอย่างอื่นไม่เป็น หรือเป็นเหตุให้เกิด ให้ได้ชื่อขึ้นมาใหม่ว่ากามาวจรภูมิ คือภูมิหรือชั้นของจิต ชนิดที่มีแต่จะแล่นไปในกามเท่านั้น ทั้งนี้เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่ากามธาตุนั่นเอง เป็นต้นเหตุ กามธาตุเป็นธาตุหนึ่ง ในธาตุทั้งสี่ ที่สองคือรูปธาตุ ธาตุที่ทำให้ มีความรู้สึกในรูป ธาตุที่สามเรียกว่าอารูปธาตุถ้าเกิดความรู้สึกในอารูป ธาตุที่สี่เรียกว่านิโรธธาตุคือธาตุเป็นที่ดับหรือระงับไปเสีย ซึ่งธาตุสามอย่างข้างต้น นี่มีอยู่สี่ธาตุอย่างนี้ จะกล่าวถึงใน เมื่อถึงข้าวในคำนั้นๆ